สวัสดีครับผมพี่น้อง ช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติครับ สวัสดีครับ กลับมาพบพ้อกันอึโอ้ย ไม่ถึกตา หญ้าถึกตา กลับมาพบพ้อกันอีกแล้ว ต่อจากคลิปที่แล้วครับ ก่อนหน้านี้ได้ หนูน้อยไปสองตัว ผมแซ่ไว้ครับ เป็นมือที่สาม กะว่ามื้อนี้สิ มันย้ายออกไปหาใส่หม่องอื่นดอก เอาอันข้าวเปลือกมาใส่ไว้พี่น้องครับ ตอนแรกใส่ข้าวเหมา กับห้ำบัดนี้ <coughs> เลยเอาข้าวเปลือกมาห้อยไว้ นั่นล่ะ เป็นจังได ติดตามกันเมืองสิบสอง สิบเอ็ด สิบสองหลังนี่แหละพี่น้องครับบ่หลาย รุ่นไปน้ำกันครับผม โอ้ พี่น้องคือหกแต่ ไปดูด้วยกัน โอ้ย คือเก่าอยู่พี่น้องครับเมือง ข้าวเปลือกก็อยู่คือเก่า อ่าหอยมันมานั่งกินอยู่ครับ แต่ว่ากลับเฮาบ่ดีด พุ่นน่ะเมืองขวยในเบียง โอ้ย <coughs> เดี๋ยวใส่ไว้นี่ก่อนลังหนึ่ง เพราะว่าหอยมันมากินอยู่ มันท่านได้ถือก ท่านได้ถึงหม่องมันดีด <laughs> มื้ออื่นสิเก็บออกก่อนพี่น้อง โอ้ บ่คือครับผม หาหอยมากินอยู่ครับ เดี๋ยวใส่ไว้จักสองหลัง ใส่แซ่ไว้ เก็บอึโอ้ย เสียกมือเจ้าของอีกแล้ว <laughs> มันเมืองขวยมันเมือง โอ้ยพี่น้องครับเมือง เมืองห้อยมันนั่นขวัด พุ่นนะ โอ้ยกลับเฮาก็อยู่หันไหม บ่ทันดีด มีเผียห้อยมันมากินพี่น้องครับ ห้อยมานั่งกินอ้อย โอ้ เอาให้ไปนี่ก่อนสองหลังนี่ ไปลุยกันต่อ อู้ยโดนครับผมอู้หู เรียบร้อยจ้ะ การขอสิครับ เด็ดขาดดี โอ้เสร็จกับเปลือกพี่น้องครับ โอ้โหโห จวดส่วนตัว อ่าอ่า หนึ่งแต้มสวยสวย พระเอกอีกแล้วครับผม เออรุ่นนี้ได้ไหมเนาะพี่น้อง มันจะค่อย เป็นตะขว รุ่นก้อนหนานี่แหละจักเป็นยัง นี่กลับเฮา มีอย่างเกิดขึ้นโอ้ เอาออกก่อน ทำให้อาหารหนูซื่อๆแล้วพี่น้องครับทางนี้ โอ้ย หนึ่งแต้มจ้ะ โอ้ยอะไร พี่ หาสนเสียกว่าพอ ใจเย็นได้ครับผม โอ้ แต่ละหลังหลังหนึ่งอยู่นี่ เบิ่ง บ่มีหยัง พอเท้าเอากลับออกแล้วมากินดีดีเลยพี่น้องครับ อ่ะลุยต่อครับผม ซื้อได้แน่ละครับ พี่ หลงหม่องแล้วพี่น้อง หลงหม่องกลับเจ้าของละ หนึ่งแต้มสวยสวย โอ้ยกินข้าวเปลือกครับ เมือง บ่ถือก จังแห้งหนูป้าอ้อยนี่ ไปยากแห้ง มันหูกลับเหรอ เออ ไป <coughs> ทุลักทุเลจักหน่อยพี่น้อง ใครอยู่ ตัวสวยอยู่ โอ้ย ต่อมือเห็ดก็บ่ออก กลับเฮา <laughs> จากหลังแล้ว โอ้ยบ่ดีด มึง อึ๊บ โอ้ยนั่งกินใหม่ๆอยู่ หมดปัญญาแล้วล่ะมองหัน ใส่ไว้ปากหู ฮึบ อีกสองหลังครับผม โอ้โห ตัวสวยอยู่ หนูป่าอ้อยนี่ไม่ต้องเสืบเลยครับหนานี่ ทั้งมันทั้งแซ่บ ต้องได้รุ่นนี้ครับก็จะพ่อขว อึ๊บ อู้ยดีด คือที่แม่นหนูซิงครับคือ ดีดแล้วบ่ถือกนี่ หนูซิงเหรียญเพิ่นละ บรรยากาศป่าอ้อยไปนำกันพี่น้อง โอ้โห หนึ่งตัว พระเอกตัวจริง ไปหาดักน้ำสางคือเก่าล่ะพี่น้องบาดนี่ ฝนตกแล้วมันสิ มันก็สิหาทางไง ห้อยมัดมีแต่ห้อยผมเลยครับใส่ ห้อยมัดถุงยาง <laughs> ป้านี่ บ่วงเพิ่นต้น เก็บบ่เหมือนละวะ เจ้าของป่าอ้อย หลังสุดท้าย โอ้บ่หวังดอกพี่น้อง <laughs> ตัวเดียวอ่ะพอเหรอ มาตรฐานเหรอ หนึ่งแต้มเฮา ได้ล่ะ โอ้ย มีแต่หนูซิ่งเหรอครับคือนี่ ดีด ข้าวเปียกจนเมิดมึงมันกินข้าวเปียก โอ้โอ้ เอ้ย ครบใส่ไว้สองหลังครับบ่ถอด หมองมันขุดขวยไม่ไหม เพื่อฟุก <coughs> เพื่อฟุกมันมากินอีก สวยแล้ว หนึ่งตัวสวยๆจ้า อ่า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 พี่น้องครับผม ตัวสีมีนะครับบักง่ายปานนี่ โอ้ยหาหมหาป้องออกก่อน ไปสรุปผลงานกันพี่น้องครับ เหลี่ยมตา บรรยากาศอีสานบ้านเฮา คือบ่มาอยู่น้ำแถวนี้นะหนู ปลาหยา เอา เอาเมืองพี่น้องครับบ้านนี่ โตงามปานใด อ่ะอ่ะ สองหลังครับไม่ได้ถอดออก ถอดออกมาจากหลังเลย สองสี่หกแปดสิบ ใส่ไว้สิบสามหลังของตัวนี้ ว่ามัน เจ้าของใส่ไว้น้อยๆว่าแม่นเด้อครับ สองสี่หกแปดสิบก็นี่สิบเอ็ด เหลืออีกสอง โอ้ยเบียกมอนยอดพี่น้อง เถียกน้ำหมอก อ้วนตึบ อ้วนตึบครับผม โอ้โหโห ได้การนะพี่น้องครับ ตัวสวยสวย โอ้โห สวยสิมีน้ำเขาจักเทียครับบักรุ่นนี่ ตัวงามๆพ่อขัวนี่ ช่วงนี้ได้ตัวน้อยๆ เอา จังไดก็ ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กำลังใจในเด้อช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติครับผม หาอยู่หากินจังซี่ล่ะพี่น้องครับอีสานบ้านเฮามันแรง <laughs> หาหนูหาปลา ไอพี่ให้น้องก็เมืองผู้ใดผ่านไปผ่านมากะ ฝากกดติดตามในเด้อครับผม ประมาณคือเพิ่นหน่อยครับหาแค่พอกินนี่แหละ <laughs> รู้กับพ่อเอิดแต่ว่ามันบ่เข้าครับปลาอ้อยปลานี่มัน โอ้มัน ผมมามันลึงกลับแล้วล่ะ ผมใส่อย่างนี้มันลอยก็เทียแล้ว เอาฝากกันไม่คลิปหน้า ลาพี่ลาน้องไปครับ หนูงามๆตัวนี้ล่ะ ฝาก เฟซบุ๊ก แฟนเพจพร้อม อาทิตย์วิเศษสมบัติสตูดิโอครับขอไปกดถึกใจกันหน่อยเด้อลิงก์อยู่ใต้คลิปเฮา คือเก่าล่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับผม จวดสันตัวสิให้ว่าจังใดพี่น้องครับ ตาสิหมานปานนี่